เป็นงานของพี่บัวขาวทุกคนสนุกสนานน่ารักมากแล้วใดๆคู่น้องของเราถือว่าขึ้นดึกขึ้นดึกนี้ถือว่าเป็นคู่แบบว่า เอ่อ ยอดฮิตหรือเป็นคนที่แบบ เก่งหรืออะไรอย่างนี้นะน้องพี่มนแคนยังขึ้นก่อนนะคะเมกอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยขึ้นก่อนน้องน้องขึ้นที่หลังอีกขึ้นเที่ยงคืนน่ะ คือที่สุดอะบอกเลยน่ารักมาก แล้วน้องเราแบบว่าโอ้ยเต็มที่มากธนดลเนี่ยดีดมากมันต้องโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาเนาะงัดออกมาเลยลูกงัดออกมา เรามีอะไรเรางัดออกมาให้หมดค่ะ โชว์ให้พี่เขาเห็นว่าพวกเรามันที่สุดอะดูพี่บัวขาวคือแบบสุดยอดมากเก่งมากมันเป็นงานใหญ่งานถือว่าเป็นงานประจำจังหวัดเขาเลยก็ว่าได้ feel เหมือนงานเบิ้ลงานก้องอะไรอย่างเงี้ยงานพี่เบิ้ลพี่ก้องเนาะ festival อะค่ะมันใหญ่แน่นอนอยู่แล้วแล้วคนเยอะแยะมากมายไม่ใช่มีแค่ด้อมเราอะ คือเห็นแล้วแบบปลื้มใจแล้วน้องเรามันก็เต็มที่มากเก่งมากดีใจแทนน้องที่น้องได้ไปงานอะไรแบบนี้ทุกคนไม่ใช่แค่งานแบบคอนเสิร์ตตามผับตามอะไรอย่างเงี้ยหรือจัดเองเนาะ น่ารักสนุกสนุกมากใดๆมีหนุ่มมาจับมือไปไปออดิโอด้วยนะทุกคนดูสังเกตอาการธนดลว่าไม่สนใจก็หันมามองอยู่เด้อ ระวังแข้งบีแข้งปั้นๆเด้อคนไปจับมือน่ะเขาห่วงของเขานะอุ๊ย
สวัสดีทุกคนอีก อ้าวชาวม่วนจ๋า ด้านหลังนะครับด้านหลังถ้าเกิดกลัวไม่เห็นตัวเองเนี่ยลุกขึ้นได้นะ โอ้โหเมื่อกี้เดือดมากมันมากนะครับผม
มันมากจริงค่ะพี่ต้น
สมกับการรอคอย
โอ้โหแล้วก็น่ารักทั้งสองคนเลยนะ
ใช่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับศิลปินของเรานะครับมาทุกคนเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสามแล้วก็เฮนะครับเอาหนึ่งสองสามเฮ
ทุกคน ชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามเฮ
เย้
โอเคครับผมส่งเสียงอีกครั้งให้กับน้องปายหน่อยแล้ว โอ้มันครับผมปีที่สามมาอีกนะฮะมาอีกไหมครับผม
ใช่
นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หวังว่าเราจะได้เจอกันในปีที่สามนะน้องฟาง
ใช่นะคะสนุกสนานจริงๆนะพี่ต้น
ถูกต้องครับผมอะไรฮะอะไร
โอ้โห
จะให้ทิปผมเหรอครับ
<laughs>
โอ้โห ตังว่อนเลย <laughs> อ่ะระหว่างนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่างานของเราเนี่ยคืนนี้ line up ศิลปินจบตีสี่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ก็อยู่เพราะว่าบางคนมากางเต็นท์ไงพี่ต้น
อ่า ครับผม
แล้วต้องบอกเลยว่าภายในงานของเรานะคะมีบริเวณ กางเต็นท์ด้วย
ถูกต้องครับเรามีลานกลางเต็นท์
ลานกางเต็นท์ใช่อยู่ตรงนู้น
อ่านะอยู่แถวโซนนู้นแหละ
ตรงไหนนะตรงไหนนะ ตรงนู้น
อ่าโซนทางซ้ายมือของคุณนั่นแหละ
ใช่
เดินไปก็เจอเลยหาไม่ยากนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมจุดเครื่องดื่มของเรามีทั้งหมดสองจุดนะครับซ้ายและขวา
ค่ะ ค่ะ ซ้ายและขวา
นะครับแล้วก็ขออนุญาตประกาศนิดนึงเห็นหลายๆคนเนี่ยทำโทรศัพท์หาย
ค่ะ อ่
โทรศัพท์ใครหายนะ ติดต่อไปที่แอดมินเพจนะครับหรือว่า มีคนเอาไปฝากไว้นะครับที่จุดจำหน่ายเครื่องดื่ม
ค่ะก็ลองไปเช็คดู
นะครับอยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือ
ค่ะ
นะครับ ลองไปสอบถามได้
ก็ อืม
รู้สึกจะมีสองเครื่อง
สองเครื่องเลยเหรอพี่ต้น
ใช่ที่ติดต่อเรามามี
ขอบคุณคุณน้อยนะครับ ขอบคุณคุณสมพรขอบคุณคุณท็อป ที่ส่งกุหลาบให้ขอบคุณคุณโอขอบคุณพี่ใกล้รุ่งนะครับขอบคุณคุณน้อยขอบคุณน้องนิดนะครับ ที่ส่งดอกกุหลาบส่งหัวใจให้ขอบคุณคุณโอครับ ขอบคุณพี่กุ้งหวานครับ คุณตะวันนะครับขอบคุณคุณตะวันครับขอบคุณคุณน้อยขอบคุณคุณปุ๊กคุณปุ๊กขอบคุณลาลาวันขอบคุณคุณสุนันท์คุณเก้า ขอบคุณป้าแดงไงขอบคุณคุณน้อยครับ ครับ เพลง ครับคุณ ไลฟ์สุดจริงครับขอบคุณครับ โอ้